แผนเนี้ยไม่มีใครรู้แน่นอน
คุณเนใกล้มาแล้วค่ะ
อย่าบอกเรื่องนี้กับพ่อนะลูก
เอาลูกโป่งใส่ท้องแม่สิคะ
ทำไมลูกเราพูดแบบนั้นอ่ะ
เด็กอะค่ะ
ฉันไม่สามารถมีลูกให้คุณแบบนี้ตลอดไปหรอกนะคะ
เขาจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะ สูบอีก สูบอีกลูก สูบอีกเร็วเอาให้ใหญ่กว่านี้ลูก
ค่ะแม่
สูบอีก
คุณลินดาคะ คุณเนใกล้มาแล้วค่ะ เอาไงดีคะ
อย่าบอกเรื่องนี้กับพ่อนะลูก แม่ว่าไม่ต้องทำละไปนั่งเลย
ที่รักกลับมาแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ฉันแพ้ท้องนิดหน่อยอะค่ะ
แล้วลูกเราเป็นไงบ้างอ่ะดิ้นไหมเดี๋ยวผมขอจับหน่อย
คุณเพิ่งไปข้างนอกมามือเปื้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงด้วยสิ ยังไม่ได้ล้างเลย งั้น เราไปเดินเล่นกันหน่อยไหม
อยากไปเดินเล่นไหมจ๊ะลูก
หนูอยากไปค่ะแม่
งั้นพวกคุณสองคนไปกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอเคลียร์บ้านแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวฉันตามไป
คุณแน่ใจนะว่าจะไม่ไปกับพวกเราอ่ะ
ไปเถอะค่ะเดี๋ยวฉันตามไปค่ะ
โอเคลูกงั้นเราไปกันก่อนเนาะ
ค่ะพ่อ
เกือบโดนจับได้อยู่แล้วเชียว ดีนะที่เธอไหวตัวทัน ฉันว่าแผนเนี้ยไม่มีใครรู้แน่นอน
ค่ะ ฉันก็หวังว่าแบบนั้นนะคะ
นานเลยนะคะที่เราไม่ได้มาเดินเล่นด้วยกัน
นั่นสิครับ
แม่คะมีลูกโป่งด้วยเอาลูกโป่งใส่ท้องแม่สิคะ
ทำไมลูกเราพูดแบบนั้นล่ะ
เออ <laughs> เด็กอะค่ะ หนู ในท้องเนี่ย น้องของหนูนะคะไม่ใช่ลูกโป่ง
นี่ยิ้มก็นี่น้องชายหนูไงล่ะไม่ใช่ลูกโป่งซะหน่อย
พ่อคะช่วยเป่าลูกโป่งให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูจะเอาไปใส่ในท้องพ่อ
มาได้สิลูก แบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยเท่าแม่เลยเนี่ย
คือว่าฉันแพ้ท้องหนักมากเลยอะค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้เห็นคุณหน้าซีดๆเดี๋ยวไปนั่งก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะฉันว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่าค่ะ
งั้น เดี๋ยวเราไปหาหมอกันไหมจะได้เซ็นรับรองเรื่องลูกด้วย
ไม่ละค่ะ ไปลูก
เดี๋ยวก่อนสิคุณ เดี๋ยวก่อนสิ อ้าวหลิว
สวัสดีค่ะ คุณเน
นี่เธอท้องเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ คือฉันตั้งท้องอยู่ ฉันไม่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญอะไร ก็เลยไม่ได้แจ้งนะคะ
ส่วนฉันก็ไม่ได้สังเกตเลยด้วยสิ เอาเป็นว่ายินดีกับเธอด้วยนะ ดีเลยจะได้มีลูกเกิดมาพร้อมกันสองคน
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีจริง พ่อคะ
อ้าวว่าไงลูก เออหลิวช่วงนี้เธอก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะแล้วก็ฝากดูแลลินดาด้วย ถ้าลูกของเธอเป็นลูกผู้ชายเนี่ยอย่างน้อยโตมาก็จะได้ดูแลเธอได้ ฉันสัมผัสได้เลยนะว่าลูกของเธอเนี่ย จะเติบโตมาพร้อมกับความรัก ส่วนฉันเนี่ย ก็ทนรอไม่ไหวละที่จะเจอลูกของฉันเอง
คุณเดคะ คือฉันมีเรื่องจะถามอะค่ะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าคุณลินดาไม่ท้อง คุณเนจะยังรักเขาอยู่ไหมคะ
นี่หลิว ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ ฉันอะรักลินดากับเจ้ายิ้มมาก ถึงแม้เจ้ายิ้มจะไม่ใช่ลูกของฉันเนี่ย แต่ฉันก็รักเจ้ายิ้มเหมือนกับพ่อแท้ๆที่ให้กำเนิดเขามา ไม่ว่าลินดาจะมีลูกหรือไม่ ฉันก็ยังรักพวกเขาอยู่ดีเนาะ
อ๋อค่ะฉันเข้าใจแล้วค่ะ
ยิ้มเดี๋ยวไปรอห้องในก่อนนะเดี๋ยวพ่อมา เออหลิวฝากบอกลินดาด้วยนะว่าฉันจะออกไปซื้อของนอกเดี๋ยวฉันเข้ามา
ได้ค่ะคุณเน มาค่ะ เดี๋ยวไปรอพี่ในห้องก่อนนะ
ค่ะ
ไป
ขอบใจเธอมากเลยนะหลิว ถ้าไม่มีเธออะแผนคงไม่สำเร็จสักที
เลิกโกหกเลยค่ะคุณลินดา เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
ไม่ ฉันต้องท้อง ถ้าฉันไม่ท้องอ่ะเขาต้องทิ้งฉันไปแน่ๆและอีกอย่างนะฉันจะไม่ปล่อยให้เขาไปมีผู้หญิงคนอื่นหรอก นอกจากฉัน
คุณก็ได้ยินที่คุณเนพูดนี่คะ ถึงคุณไม่มีลูกเขาก็ยังรักคุณอยู่ดี ฉันไม่สามารถมีลูกให้คุณแบบนี้ตลอดไปหรอกนะคะ
ไม่ เธอไม่รู้อะไรเธอไม่ต้องพูด ฉันอยากให้เขาอยู่กับฉัน ดูแลฉัน และอีกอย่างนะ ฉันจ้างเธอมานะหลิว นี่เธอจะเก็บของไปไหน
อ๋อ ขอโทษนะคะ ฉันไม่สามารถช่วยคุณโกหกได้อีกแล้วค่ะ
เธอจะทิ้งฉันได้แบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วคุณจะให้ฉันทำไงคะ วันหนึ่งฉันก็ต้องคลอดลูกอยู่ดี ฉันไม่อยากโกหกอีกแล้วค่ะ
นี่ หยุดนะ
ลินดา
คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ
นี่คุณไม่ได้ท้องเหรอ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ พอดีฉันไม่สามารถท้องได้อะค่ะ ฉันเลยใช้วิธีนี้
นี่คุณเห็นว่าผมโง่มากใช่ไหม
ฉันอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกับคุณนะคะ ฉันเห็นความพยายามของคุณที่อยากจะเป็นพ่อคน แล้วหลิวเขาก็ท้องพอดีค่ะ ฉันเลยจ้างหลิวมาอุ้มท้องแทนฉัน แล้วสามีเขาก็ทิ้งเขาไปอะค่ะ ฉันเลยใช้วิธีนี้ และยิ้มก็ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของฉันค่ะ ฉันรับเขามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ แต่ฉันก็รักเขาเหมือนลูกจริงๆนะคะ ฉันขอโทษนะคะ คุณยกโทษให้ฉันนะคะ
ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่มาบอกผมตรงๆอ่ะ แล้วคุณยังจะไปพากลูกพากแม่เขาอีก เรื่องแบบเนี้ยเราคุยกันได้
ก็บอกไปแล้วไงคะว่าฉันขอโทษอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ยกโทษให้ฉันนะคะ
ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ
คุณเนคะ คือฉันก็เป็นส่วนหนึ่งในการโกหกคุณครั้งนี้ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ยังไงฉันขอตัวก่อนค่ะ
หลิว เธอไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้น อยู่กับพวกเราที่นี่แหละ ยิ้มมาหาพ่อสิ ลินดา คุณเห็นไหม ผมก็รักยิ้มเหมือนลูกแท้ๆผมไม่ได้สนใจเลยนะ ว่าคุณจะท้องได้หรือไม่ได้ เพราะยังไงคุณก็คือคนที่ผมรักเสมอ
ขอบคุณนะคะ ฉันเลือกไม่ผิดเลยที่เลือกคุณมาเป็นคู่ชีวิต ฉันเห็นหน้าคุณครั้งแรก ฉันก็รู้เลยค่ะ ว่าเนี่ยแหละคู่ชีวิตของฉัน
ส่วนหลิว เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องลูกอ่ะ เดี๋ยวฉันกับลินดา จะเป็นคนจัดการให้เอง
ขอบคุณมากค่ะ